สวัสดีครับพี่น้องชาวนาทั้งประเทศครับ นี่คือทีมสี่สหายนะครับที่ติดตามแปลงข้าวดีดของพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหากันเป็นส่วนใหญ่ครับในการทำนานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มักจะตัดปลายข้าวดีดข้าวเด้งรอบที่ 2 ที่ 3 บางทีก็รอบที่ 4 เลยนะครับ แปลงนี้เป็นรอบที่3แล้วครับที่ตัดปลายใบนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ รวงข้าวดีดนี่นะหรือมาล้มทับข้าวปกตินะครับ นี่คือปัญหาหลักๆของพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไปครับนี่นะครับ ข้างล่างก็ยังเป็นต้นอยู่นะครับ ยังมีรากคอยกินอาหารอยู่ เวลาพี่น้องใส่ปุ๋ยไปนะครับ ข้าวดีดหรือวัชพืชเหล่านี้ก็ยังกินอาหารอยู่ ก็ทำให้สิ้นเปลือง ข้าวก็โดนแย่งอาหารไปจากข้าวดีดจากวัชพืชเหล่านี้นะครับ ดังนั้นแล้วหมดปัญหากวนใจครับ วันนี้ทีมสี่สหายโดยเกษตรโผน เกษตรป๋อง เกษตรจุนและเจ๊แมวนะครับ มีสูตรพิเศษนะครับในการที่จะกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งและก็วัชพืชที่มากวนใจพี่น้องครับ สนใจติดต่อทีมงานแล้วครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ครับผม วันนี้ผมเกษตรโผน เกษตรป๋อง เกษตรจุนและเจ๊แมวนะครับลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ